สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหลังล่างแอ่นนะคะ ตัวโน้มมาข้างหน้า วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกการเคลื่อนไหวหลังล่างกันด้วยท่าเด็กสองเดือนค่ะ อ่า ท่านี้นะคะจะเป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวของแกนกลางนะคะ ในขณะที่เราทำอยู่ในท่านอนเนาะ จะเบสิกง่ายที่สุดเลย อย่างแรกนะคะ นอนหงายตัวลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า ถ้าชันเข่าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหลังติดพื้นน้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเราแอ่นจริงหรือเปล่า อ่า ถ้าเหยียดขาลงมาตรงๆแบบนี้ค่ะ เราจะรู้สึกว่ามีช่องว่างหลังเยอะขึ้น อ่า เราก็จะฝึกท่านี้กันนะคะ อืม อย่างแรกนะคะ ชันเข่าขึ้นนะคะ เกร็งท้องกดหลังไปให้ติดกับพื้นเลยนะคะ อ่า เกร็งท้องนิดนึง จากนั้นยกขาขึ้นมาทั้งสองข้างเลยค่ะ กางขาออกเล็กน้อยนะคะ เอื้อมมือไปค่ะ จับที่ข้อเท้า ปล่อยบ่าตามสบายๆนะคะ ไม่ต้องดึงเข้า อ่า เสร็จแล้วลองฝึกหุบขากางขาดู ถ้าใครนะคะที่มีปัญหาขาหนีบตึงเนี่ย อาจจะแค่นี้ก็ตึงมากๆแล้วเนาะ อ่า เราจะเริ่มด้วยการฝึกหายใจค่ะ ไม่ยกไหล่ขึ้นแบบนี้นะ อ่า ไม่เอาแบบนี้นะคะ ให้ปล่อยศอกลง เหยียดศอกลงตรงๆ ให้แรงของขาถ่วงแขนลงมาเลย หลังเราก็จะอยู่ใน โพสิชัน ที่ตรงมากขึ้นนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหายใจเข้าลึกๆ กางเข่าออก หายใจออกปล่อยสบายๆ อ่า ไม่ต้องถึงขนาดหุบเข้าก็ได้นะคะ ถ้าใครตึงมากๆอยู่เนาะ ให้หายใจเข้าลึกๆ ดันเข่าออกจากการหายใจออกปล่อย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พยายามดันลมหายใจเข้ามาให้ถึงท้องนะคะ ถ้าใครถึงแค่อกไม่เป็นไร แต่ขอให้บ่าอย่าเกร็งขึ้นไป คอยผ่อนลงมาตลอดเวลานะคะ หายใจเข้าและออกนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ